สวัสดีครับผม พบกับนายวัวผู้กับ วันนี้ก็ น้ำจ้าน้ำจ้าจากกันกับจากวัว
ลับฟ้าสายตาริบ
เก็บใบมาทอดๆแล้วก็เอามาลวก
หมดกัน
ลวกน้ำร้อน
พักผ่อน
แล้วก็เอามาเวฟให้มันมัดๆพอมันแห้งๆยึดแล้วก็เอาไปคั่วไฟเบา
สังขาร หลับฝัน
ๆแล้วก็เอามาชงเป็นน้ำจ้าหัวเจ้าๆ กินเป็นน้ำร้อนน้ำจ้าครับแตนแตนจ้า อันนี้ก็คือจ้ากัน อืมว่ามันหอมแม่เลยแม่
ชีวิตย่อม
เฮ้ย
มืดมน
สุดยอดแม่เอ้ยแม่หอมเอ้ย
ย่อมแปรผันเป็น
ลองเอาไปทำกันแรกนะครับ
ขึ้นยืนก้าวเดินต่อ
ปลูกตอนสักสองสามตอน สูตรนี้แน่นอนครับ จ่ายเก็บไว้ได้นาน ไม่ต้องต้มใบตอดๆนี่ครับ เอาใบตอดๆเอามาต้มแล้วก็คั่ว คั่วไฟอ่อนๆในตา เห็นไหมได้เป็นผงชาเลย ที่เราเก็บได้นาน สูตรนี้แน่นอน
หากแม้นเส้นชัยไกลสุด
หอมแม่เอ้ยแม่
บางเวลาผ่านมาไม่อาจย้อนคืนให้แก้ไข
ควักกันนะครับควัก
วันนี้ของเราให้ดีที่สุด
จอง เด็กเขาคราม
มนุษย์
เด็กในเขาเด็กในเขาบ้านเขาคราม
ทุกอย่างที่ปรารถ
ควักกันครับ
นั้นคงจะไม่
ก้าวไปได้แล้วก็กดปุ่มเลยก็ได้ <laughs> โอเคครับผมคลิปนี้ก็ ฝากไว้ตามนี้ครับ กิน เป็นยาครับหัวเจ้า สวัสดีครับผมว่าหอมไหมเอ้ยแม่ สุดยอดครับ